เรือนแพ สุขจริง อิงกระแสธารา ริง
แล้วเพ็ญเขารักเองไหม
เพ็ญเขาก็รักข้า
ไอ้ภพ ไปไหนกันวะ
มีการขอกำลังมาน่ะ จะทำการล้อมจับพวกขนยารายใหญ่วะ
ข้าไปด้วย
อย่าดีกว่า เอ็งก็ขอย้ายแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งงานเนี้ยยิงกันหูดับตับไหม้เลยวะ ข้าว่าเอ็งอย่ายุ่งเลย
ข้าเป็นตำรวจ จะมีอะไรดีไปกว่าการจับโจรหรอวะ
ขอบใจมากน้อง
เช็ดเหงื่อหน่อยสิ แชมป์ราชดำเนิน ไปแย่งของเขามายังทำหน้าระรื่นได้อยู่อีกเหรอ
เอี้ยง อย่ามาหาเรื่องได้ไหม
ใครกันแน่ที่หาเรื่อง เพนเขาจะแต่งงานกับนายเจนอยู่แล้ว อยู่ดีๆนายก็ไปแย่งเขามา เพื่อนกันแท้ๆทรยศกันได้ลงคอ
เอี้ยง
ทำไมหรือฉันพูดอะไรผิด แอบคบกันมานานหรือยังล่ะ แล้วนี้พ่อแม่เขารู้หรือเปล่า แล้วเพื่อนนายล่ะเขาไม่สงสัยเหรอ อ๋อแล้วที่งานมั่นนายเจนล่มไม่ใช่เพราะพายุใช่ไหม เป็นเพราะนายกับเพนตั้งใจทำให้มันล่ม นายสองคน มันก็ชายโฉดกับหญิงชั่ว
เอี้ยง ฉันรู้ฉันผิดที่ฉันแย่งแฟนเพื่อน แต่พูดไปคนที่ไม่เคยรักใครอย่างเธอไม่มีทางเข้าใจหรอก
อย่ามาหาว่าฉันไม่เคยรักใครนะ ไม่อย่างนั้น ฉันชกนายจริงๆด้วย
นกเอี้ยง พี่แก้วอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ข้างใน
ขอบใจจ้ะ
เพน เธอให้ในแก้ว ต่อยมวยอยู่ในค่ายฉันไปตลอดได้ไหม
ต่อยมวยเป็นความฝันของพี่แก้ว ฉันไม่ห้ามหรอกจ้ะ
แก้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายนะ จะมีคนของหนังสือมวยมาทำประวัติชีวิตเอง แล้วพรุ่งนี้จะพาเองไปสัมภาษณ์สดที่สถานีวิทยุ
สถานีวิทยุเหรอครับครู
อืม ใช่ ทำไม เองมีอะไรป่ะ
เปล่าครับ
เออ ดี เขาจะให้ค่าตัวเองแปดร้อยนะ ส่วนเงินรางวัลที่เองได้แชมป์ เมื่อกี้เนี่ยข้าคุยกับคุณสุทัศน์เขาแล้ว จะโอนในส่วนของข้าให้กับเอง เองจะได้ไว้ไปขอเมียเองอ่ะ ดีไหม
ขอบคุณมากครับครู
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีจ้ะ เออ ตามสบายเลยนะ
พี่แก้ว เพนทำข้าวกล่องมาให้พี่
เพน ครูเขาอนุญาตให้พี่ชกข้ามรุ่นแล้วนะ
ข้ามรุ่น แล้วพี่จะไหวเหรอจ๊ะ
ไหวสิจ๊ะ เพื่อเพนตอนพี่ต้องชกกับยักษ์ปักหลันพี่ก็ไหว ต่อไป พี่ก็ได้มีเงินมากขึ้น ทีนี้ ก็จะได้รีบเอาเงินไปขอเพนไง
เพนอยากช่วยอะไรพี่ได้บ้างจัง
ไม่เป็นไรหรอกนะเพน เรื่องนี้ปล่อยเป็นหน้าที่พี่จัดการเถอะ เพนไม่ต้องลำบากอะไรเลยนะ เออ มีอะไรกินบ้างจ๊ะ โห น่ากินจังเลย
รัก เอ่ย จริงหรือที่ว่าหวานหรือทรมานใจคน
เฮ้ย หมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ จะฟังคลื่นไหนก็เอาสักคลื่นสิวะ
จะหาคลื่นฟังเพลงอะครับครู อ่าคืนนี้แล้วกันครับ
ตามสัญญาเลยนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่พบคนดังนะครับในวงการมวยสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับนี่เรียกว่าเป็นแชมป์ราชดำเนินล่าสุดเลยนะครับพบกับแชมป์ของเรานะครับพบกันได้เลยครับต้อนรับคุณแก้วสำริดปอสุทัศน์ครับ
เออเดี๋ยวครับ ผมขอฟังคืนนี้หน่อยครับ
อ่า สนใจเรื่องหมัดหมัดมวยมวยเขาด้วยหรือ หน้าไม่ให้นะเราอ่ะฟังลองดู
เออ ไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ย มันตัดให้ขาดยากจริงๆนะ
ได้ข่าวว่าแก้วสำริดเนี่ยต่อยมวยครั้งแรกเนี่ยต่อยที่อุทัยนะครับแล้ว เป็นอะไรฮะคิดยังไงถึงจะมาต่อยมวยครับ
ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็เป็นเด็กวัดอยู่แล้วครับ หลวงพ่อท่านเก็บผมมาเลี้ยง ผมตัวเล็ก เลยโดนเด็กวัดด้วยกันรังแกอยู่บ่อยๆ เลยต้องสู้ไม่งั้นก็อด
โอ้โหเรียกว่าปากกัดตีนถีบเลยนะครับกว่าจะเก่งมาถึงปากขนาดนี้ได้นะครับเอแล้วได้ไปล้างแค้นเด็กวัดพวกนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นเพื่อนกันไปแล้วล่ะครับ เป็นเพื่อนรักของผมทั้งสองคนเลย
มีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าหากว่า ไม่สบายใจนี่เดี๋ยวเราคุยเรื่องอื่นก็ได้นะครับ
เราสามคนรักกันมากครับ ตั้งแต่เล็กจนโต เราไม่เคยแยกจากกันเลย
คุ้มกันให้ข้าด้วย
กินก็กินด้วยกัน นอนก็นอนด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน สุข ก็สุขด้วยกัน
ดัก ดัก ไหวไหมดัก
หยุด ลุกขึ้นวางปืน
ไม่ว่าจะเกิดอะไร เราก็ไม่เคยทิ้งกัน แม้แต่ชีวิต เราก็ให้กันได้ครับ
แล้ว เพื่อนสองคนนั้นยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าครับ
เรายังอยู่ด้วยกันเสมอครับ ไม่มีอะไร จะมาทำลายความเป็นเพื่อนของเราทั้งสามคนได้ครับ ไอ้เจน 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 ไอ้เจน
เพน มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่